ฮัลโหลครับพี่พิมพ์ คุยด้วยได้ไหมครับ มันอัดอั้นมาก
อ้าว วิน ได้สิ เป็นอะไรไปละเรา เสียงเหมือนลูกโป่งโดนปล่อยลมอ่ะ
ก็ใกล้เคียงเลยพี่ ตอนเนี้ยไฟในการทำงานผมริบหรี่ใกล้จะดับเต็มทีแล้วอะคือผมมีเรื่องอยากจะระบายให้ฟังหน่อยพี่ มันอัดอั้นมาก
จัดมาเลยน้องชาย เรื่องอะไรล่ะ
คืออย่างงี้พี่ ผมกับน้องในทีมอ่ะเพิ่งคิดวิธีปรับปรุง Workflow การทำงานของพวกเราได้แบบใหม่หมดจดเลยนะพี่ เราไปเจอโปรแกรมตัวหนึ่งที่มันจะช่วยลดขั้นตอนการทำงานซ้ำซ้อนของเราไปได้เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ทุกอย่างจะเร็วขึ้น ตรวจสอบง่ายขึ้นเยอะมาก ผมนี่ตื่นเต้นมากเลยนะ ตอนคิดได้อะ
ฟังดูดีมากเลยนี่ แล้วมันติดอะไรล่ะ
ติดระบบไงพี่ ผมทำแผนเสนอโปรเจกต์นี้อย่างดีเลยนะ คำนวณ อาร์ โอ ไอ ให้ดูเสร็จสรรพเลยว่ามันจะประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายให้บริษัทได้เท่าไหร่ แล้วผมก็ยื่นเสนอให้หัวหน้าผมดู
แล้วหัวหน้าว่าไง
หัวหน้าผมชอบนะพี่ เขาบอกไอเดียดีมากเลยวิน แต่เขาพูดต่อว่า แต่การจะเปลี่ยนระบบการทำงานเนี่ย มันต้องผ่านการอนุมัติตามขั้นตอนนะ และเขาก็ list ขั้นตอนที่ว่ามาให้ผมฟัง พี่พิน มันคือการเดินทางไกลสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ชัด
<laughs> มันมีกี่ขั้นตอนกันล่ะ
ๆ มันต้องผ่านหัวหน้าทีม ผู้จัดการแผนก ผู้อำนวยการฝ่าย ฝ่ายไอที ผ่านฝ่ายจัดซื้อ ผ่านฝ่ายกฎหมาย กลับมาที่ฝ่ายอำนวยการอีก แล้วก็เสนอในที่ประชุมผู้บริหารระดับสูง เพื่อพิจารณาอนุมัติขั้นสุดท้าย พี่ นี่มัน แปด ด่านอรหันต์ชัดๆ กว่าจะอนุมัติเสร็จ โปรแกรมนี้คงตกรุ่นไป สาม เวอร์ชันแล้ว
โอ้โห ละเอียดสมกับเป็นองค์กรใหญ่จริง ๆ
และพี่รู้ไหมว่าคำถามแรกที่ฝ่ายไอทีถามกลับมาคืออะไร เขาถามว่า แล้วระบบปัจจุบันมันมีปัญหาอะไรหรอครับ ผมนี่อยากจะตอบกลับไปเลยว่า มันไม่ได้มีปัญหาครับ แต่มันมีสิ่งที่ดีกว่าทำไมการอยากจะพัฒนามันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้
พี่เข้าใจความรู้สึกของวินเลยนะ มันคือความหงุดหงิดของคนรุ่นใหม่ ที่เห็นโอกาส แต่กลับถูกขวางด้วยกำแพงที่มองไม่เห็น แต่ในมุมของคนทำงานในระบบราชการอย่างพี่นะ พี่พอจะเข้าใจได้ว่าทำไมกำแพงพวกเนี้ย มันถึงถูกสร้างขึ้นมา
ทำไมเหรอครับพี่
มันคือเรื่องของการบริหารความเสี่ยงไหมวินสำหรับผู้บริหารระดับสูง การเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง มันคือความเสี่ยง เสี่ยงว่าโปรแกรมใหม่จะเข้ากับระบบเก่าไม่ได้ เสี่ยงว่าพนักงานจะต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เสี่ยงว่าถ้ามันล้มเหลวขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ การมีขั้นตอนอนุมัติเยอะๆ มันคือเบาะกันกระแทกขององค์กรทำให้มั่นใจว่าทุกอย่างถูกตรวจสอบรอบด้านแล้วจริง ๆ
แต่บางทีมันก็เป็นการกันกระแทกจนองค์กรไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะพี่ มัวแต่กลัวความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลง จนลืมไปว่าการไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยในยุคนี้มันคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด
พี่เห็นด้วยกับวินนะ มันคือความท้าทายขององค์กรยุคเก่า ที่ต้องหาจุดสมดุลระหว่างความมั่นคงกับความคล่องตัวให้เจอ
แล้วผมควรทำยังไงดีพี่ จะให้ผมรอจนผ่าน แปด ด่านอรหันต์ไฟผมคงมอดไปก่อนพอดี
เราเปลี่ยนทั้งระบบในวันเดียวไม่ได้หรอกวิน แต่เราเจาะกำแพงทีละนิดได้ หนึ่ง. อย่าเสนอโปรเจกต์ใหญ่ทีเดียว ลองเปลี่ยนเป็นโครงการนำร่องดูไหม บอกเขาไปว่า ขอทดลองใช้กับทีมเล็กๆ ของเราแค่ สาม เดือนก่อน เพื่อเก็บข้อมูลแล้วพิสูจน์ให้เห็นว่ามันดีจริง การเสนอแบบเนี้ยมันลดความน่ากลัวและความเสี่ยงในสายตาผู้บริหารได้เยอะเลยนะ
เออ จริงด้วยพี่ ทำให้มันดูเป็นเรื่องเล็กๆก่อน
สอง. หาผู้สนับสนุน ในบรรดา แปด ด่านนั้นน่ะ มันต้องมีสักคนสิ ที่เป็นผู้บริหารหัวก้าวหน้า ที่พอจะเข้าใจเรา พยายามเข้าให้ถึงคนนั้นทำให้เขาเห็นด้วยกับเรา แล้วให้เขาเป็นคนช่วยผลักหรือพูดแทนเราในที่ประชุมระดับสูง มันจะมีน้ำหนักกว่าเราพูดเองเยอะ
เหมือนหาพรรคพวกในสภา
ใช่ และ สาม. พูดภาษาเดียวกับเขา เวลาเสนอ อย่าเน้นแค่ว่ามันใหม่หรือมันเจ๋งแค่ไหน แต่ให้เน้นว่ามันจะช่วยลดต้นทุน เพิ่มกำไร ลดความผิดพลาดได้ยังไง ใช้ตัวเลขและข้อมูลที่จับต้องได้ไปสู้ เพราะนั่นคือภาษาที่ผู้บริหารเข้าใจดีที่สุด
สุดยอดเลยพี่ เหมือนได้แผนที่เจาะกำแพงมาเลย ผมเริ่มมีไฟกลับมาแล้ว
<laughs> ดีแล้วล่ะ ไฟของคนรุ่นใหม่อย่างพวกนายนี่แหละ ที่จำเป็นต่อการเปลี่ยนแปลงนะ อย่าเพิ่งให้มันดับไปง่ายๆล่ะ
ขอบคุณมากครับพี่